สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลค่ะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆ จากคลิปนี้ด้วยนะคะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะ อาจารย์แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ และใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะ แอด ID ด้านล่างมาได้เลยค่ะ นี่คือคลิปดวงนะคะ ประจำวันที่ 16-30 เมษายน พ.ศ. 2567 นะคะ ใครที่กด Super Thanks ให้อาจารย์นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ อยากทำคลิปดีๆออกมามากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ มาเริ่มกันที่ชาวราศีมีนนะคะ หรือว่าลัคนาราศีมีนนะ ของอาจารย์จะดูได้ทั้ง2แบบเลยนะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ ราศีเลยนะคะ ในช่วงแรกอาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะทุกคนนะ ใครที่รอไม่ไหวนะคะ อาจารย์แนะนำให้เลื่อนไปในช่วงของคำทำนายได้เลยนะ อาจารย์จะต้องสับไพ่สดๆนะคะ ในทุกๆคลิปนะคะ เพื่อความแม่นยำเนาะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่ก่อนสักครู่นะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ชาวราศีมีนนะ มาดูเรื่องสุขภาพกันก่อนเลยนะจ๊ะ สุขภาพของชาวราศีมีนนะ ในครึ่งเดือนหลังนี้นะ มีความเสี่ยงเรื่องไขมันสะสม น้ำหนักขึ้นง่าย คุณในช่วงนี้อาจจะติดชา น้ำหวาน กาแฟมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องระบบสืบพันธุ์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีอาการแปลกๆนะคะ ให้รีบไปตรวจสุขภาพทันทีเลยนะแต่ร่างกายในส่วนอื่นนะคะ ยังสมบูรณ์แข็งแรงดีไม่น่าเป็นห่วงค่ะ มาต่อกันเรื่องโชคลาภดีกว่าค่ะ ว้าว โชคลาภในช่วงนี้ถ้าเรื่องการเสี่ยงโชคเนี่ยคุณยังไม่มีนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเสี่ยงจริงๆนะคะ อาจารย์แนะนำให้พักก่อนเนาะอาจจะซื้อสักใบหนึ่งไว้ติดตัวเพื่อ อยากเสี่ยงนะคะแต่ว่าเงินที่คุณจะได้มาเนี่ยคุณจะได้มาจากการทำงานมากกว่าการเสี่ยงดวงเนาะชาวราศีมีน ต่อไปเรามาเริ่มกันเลยนะคะมาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ มา ใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะดีมากๆเลยนะ หรือว่าเกี่ยวกับการเดินทางนะคะจะปังมากๆเลยนะ ใครที่อยากย้ายงานนะคะให้หางานเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะจะมีความปังมากๆเลยค่ะ และเรื่องการงานนะงานที่ต้องทำเวลากลางคืนงานที่อาจจะเป็นสีเทาหรืองานที่ต้องหลบๆซ่อนๆเนี่ยอันเนี้ยในช่วงนี้ก็ปังเหมือนกันนะคะใครที่ทำงานประจำนะคะในช่วงนี้มีเกณฑ์เจองานเร่งงานด่วนเข้ามานะมีเกณฑ์เจองานเร่งงานด่วนเข้ามาเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งมี คือเจ้านายเนี่ยเขา ไม่สามารถไปไหว้วานคนอื่นได้แล้วก็ทำงานออกมาดีได้เท่าคุณแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเป็นคนที่รับจบนะ รับจบเนาะแต่เหมือนผลตอบแทนเนี่ยยังไม่ได้นะอาจจะเป็นงานที่แบบอาสาช่วยเหลือเสียมากกว่าเนาะแล้วก็ใครนะคะที่ไม่เคยทำความสะอาดหิ้งพระเลยนะหรือว่าศาลพระภูมิเลยนะให้ทำความสะอาดหิ้งพระหรือว่าศาลพระภูมิแล้วก็นำน้ำไปถวายท่านหน่อยนึงเนาะเพื่อเสริมเรื่องการงานให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปมาเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินในช่วงนี้คุณมีความคิดอยากจะ ทำธุรกิจอยากจะหาหนทางในเรื่องของการเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ขี้กังวลเรื่องการเงินด้วยนะแต่คุณเนี่ยสามารถหาเงินจากงานที่ทำอยู่เนี่ยได้เรื่อยๆเป็นระยะเวลานานแล้วก็ ในช่วงนี้การเงินจะได้มากกว่าที่คุณคิดอะจริงๆคุณคิดเอาไว้ว่าได้สัก 80% ก็ยังดีนะคะแต่ดูไพ่เนี่ยมันขึ้นมาว่าเหนือความคาดหมายเนี่ยแสดงว่าคุณต้องได้มากกว่าที่คุณคิดแน่ๆเลยนะการเงินนะคะช่วงนี้รู้สึกอึดอัดกับสถานการณ์การเงินปัจจุบันเนาะ อาจจะมีคนเนี่ยเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณเข้ามาหยิบยืมเงินของคุณนะคะทำให้คุณเนี่ยไม่สบายใจนะแต่อาจารย์แนะนำว่าในช่วงนี้อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินเลยนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์จะไม่ได้คืนสูงมากๆเลยนะเรื่องการเงินนะคะใครที่คิดจะทำอะไรในช่วงนี้การเงินนะคะคิดแล้วก็ลุยเลยนะคะมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนที่คุณคิดนะคะแล้วก็ใครที่ไปขอพรเรื่องการเงินมานะคะมีโอกาสได้นะจ๊ะ ต่อไปมาเรื่องความรักกันบ้างค่ะ ความรักนะคะของอาจารย์จะมีทั้งหมด 3 สถานะด้วยกันนะ ก็จะมีสถานะโสด คนมีคู่ แล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนมีคู่เนี่ยคือคนที่คุยแล้วก็คบกันนะคะ เกิน 6 เดือนนะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คือคนที่คุยแล้วก็คบกันนะคะ ยังไม่ถึง 6 เดือนนะ คนโสด ช่วงนี้ร้อนๆหนาวๆ มีคนเข้ามาจีบ แต่ระวังจะไปเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัวนะ ระวังจะไปเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัว คนโสดเนี่ยคนจะเข้ามาจีบคุณนะยาก เพราะเขาดูจากภายนอกดูคุณแล้วคุณเป็นคนแรง เป็นคนเก่งนะ เขาเหมือนไม่ค่อยกล้าเข้ามาจีบคุณสักเท่าไหร่นะคะ คนโสด แล้วก็ดูเหมือนกับว่ายังไม่ลืมรักครั้งเก่าเลยนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนโสดอาจารย์แนะนำว่าให้นิ่งๆให้คุยๆไปก่อนนะคะ ใครที่มาเพราะมีโอกาสที่จะเข้าไปเป็นมือที่3ได้สูงมากๆเลยนะ ต่อไปคนมีคู่กันบ้างค่ะ คนมีคู่นะ ปัญหาที่เคยมีนะ จะคลี่คลายแล้วนะคะ ปัญหาที่เคยมีจะคลี่คลายแล้วนะ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้คนรักไม่ค่อยมีเวลาให้ เขาไปมุ่งที่การงานเต็มที่เลยนะ เพื่อที่จะมาใช้หนี้ใช้สินแล้วก็มาสร้างครอบครัวกับคุณนะคะเนาะคนคนนี้เป็นคนดีไม่นอกใจนะ คนมีคู่คนนี้เป็นคนขยันมากๆด้วย ในช่วงนี้ต่อให้เขาไม่มีเวลาเนี่ย เราต้องให้กำลังใจเขามากๆนะ เพราะว่าเขาจะเหนื่อยจากการทำงานหาเงินเพื่อที่จะสร้างครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กันดีเสียกว่านะ คนมีคู่จ้า ต่อไปคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คนคนนี้ดูเหมือนจะดี ดูเหมือนจะดี แต่จริงๆแล้วไม่นะคุณน่าจะคุยกับเขาได้ไม่นานอะคนคนนี้มีหนี้สินภาระเยอะ หรือไม่ก็มีปัญหาส่วนตัวเยอะ มันจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยยิ่งคบกันยิ่งมีปัญหานะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจารย์แนะนำว่าให้นิ่งๆไปก่อน ให้คุยไปก่อน อย่าเพิ่งพัฒนาความสัมพันธ์ไปไกลกว่านี้นะคะ อย่าเพิ่งถลำลึกไปไกลกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องนิ่งแล้วก็ดูให้ดีๆก่อนนะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจ้า อ่ะ เรามาดูกันว่าพระแม่การีมีข้อความอะไรฝากถึงคุณคะ ได้ไพ่พระแม่การีหมายเลข 22 นะ เรามาดูข้อความจากพระแม่กันค่ะ การเยียวยาความทุกข์เริ่มจากการยอมรับว่าเรามีความทุกข์ก่อน คุณจะแก้ปัญหาไม่ได้เลย ถ้าคุณยังปฏิเสธที่จะยอมรับความจริง หากไพ่ใบนี้ปรากฏ หมายถึงคุณมีแนวโน้มที่จะสามารถจบปัญหาอันยุ่งยากได้ ในบางครั้งพระแม่ปางนี้ก็ปรากฏพร้อมกับรูปอีกาสองตัวที่พยายามจะรากรถที่ยังไม่สามารถขยับได้บ่งบอกถึงสิ่งที่คุณทำอยู่จะไม่สำเร็จชีวิตที่คุณเคยรู้จักจะจบสิ้นลงแล้วเริ่มวงจรใหม่หญิงไม้ในภาพนี้หมายถึงคนที่ถูกดูแคลนจากสังคมหรืออาจจะหมายถึงคนหรือสิ่งที่คุณไว้ใจทำให้คุณรู้สึกผิดหวังอย่างไรก็ตามจะเกิดโอกาสใหม่ในชีวิตคุณในเร็วๆนี้นะแม้มันจะไม่ง่ายและต้องแลกมากับความเจ็บปวดก็ตามแต่ท่านกำลังจะบอกคุณว่าให้คุณเรียนรู้จากความทุกข์ทั้งหมดนะคะแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตแน่นอนค่ะขอให้ชาวราศีมีนทุกคนนะคะมีความสุขร่ำรวยกันทุกคนนะใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะแอด ID ด้านล่างมาได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ